เอาแล้วครับ ทางลื่นๆ ครับ ทางลื่นๆ ฝนตกใหม่ๆ โอ้ จะไหวหรือไม่ไหว เอา เซไปแล้วครับ ได้หรือไม่ได้ รถเบาๆ ครับ ไปครับ สบายๆ เดินไปแล้วครับ ได้หรือไม่ได้ ฟรีเล็กน้อย ฟรีเล็กน้อย เดินไปแล้วครับ โอ้โห ลื่นๆ ครับ ลื่นๆ ฝนตกเสร็จใหม่ๆ ขึ้นไปแล้วครับ เรียบร้อยครับ สบายๆ เดินไปแล้วครับ โอ้ ทางลื่นๆ ฝนตกเสร็จใหม่ๆ ครับ จะรอดหรือไม่รอด โอ้ ฟรีแล้วครับ โอ้โห ฟรีไปแล้ว โอ้ โอ้ ได้หรือไม่ได้ ลื่นครับ สุดลื่นครับ โอ้ย ตอนนี้ขึ้นไปแล้วครับ โอ้โห ล้อยกไปแล้วครับ ล้อยกไปแล้ว โอ้โห รอดหรือไม่รอด ได้หรือไม่ได้ครับ ตอนนี้ขึ้นไปแล้วครับ บรรทุกมะเขือเทศครับ ขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นไปแล้วครับ ลื่นๆ ครับ ลื่นๆ ลื่นๆ เลยครับ ขึ้นไปแล้วครับ สบายๆ ต่อทอยมะเขือนะครับ ทางยากครับ โอ้โห ทอยสองรอบครับ ทางลื่น โอ้โห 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 โยกไปครับ โอ้ย ถนนในสวน ฝนตกเสร็จใหม่ๆ ครับ ขาลงนะครับ ก็หวาดเสียวไม่น้อย
Bass in your face.
โอ้ ยอด ยอด สุดยอด ของจริง ของจริง มาแล้วครับ ได้หรือไม่ได้ครับ ได้หรือไม่ได้ ทางลื่นๆ นะครับ ลื่นๆ เลยครับ มาแล้วครับ มาแล้ว ขึ้นมาแล้วครับ ง่ายๆ ครับ โอ้ เซเล็กน้อยครับ เอาได้หรือไม่ได้ เรียบร้อยครับ รีโว่ครับ 2.8 เอาละครับ บรรทุกเต็มลำเช่นกันครับ ขึ้นมาแล้วครับ ง่ายๆ ครับ บรรทุกมะเขือเทศเต็มลำ ขึ้นมาแล้วครับ ระบบโลครับ ขึ้นมาแล้วครับ ง่ายๆ ครับ ง่ายๆ ครับ สบายๆ ครับผม รีโว่ครับ
โอ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ตะกร้าเดียวแล้วเนี่ย